สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้มาเจอกับชนินทร์ ตู้เจริญหนึ่งครั้ง ที่เราจะมา ทำกระทง วันนี้วันที่สี่เรายังไม่ทำนะ เราจะไปทำที่โรงเรียนวันที่ห้า ตอนไหนไม่รู้ อันนี้เรา เตรียมต้นกล้วยแล้วเดี๋ยวผมไม่ดู ไปดูกันเลยมาได้แล้วนี่ ไปตองนะ บนพรุ่งนี้รอดูคลิปไปเลย พร้อมลอย พร้อมทำ ดู สามต้น เนี่ย ตัดมาแบบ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 นี้นะ เราตัดภาพไปตอนที่พวกเราทำกระทงเสร็จแล้วไปกันเลยเวลาเลิกเรียน หลังจากการทำกระทงเสร็จ สภาพ ยับเยิน ทำแม่งไม่ค่อยสวย จุดไฟเผาเลยไหม ไม่เผาอ่ะจะได้เงิน แล้วเราตัดภาพไปที่สิ่งที่ยังไม่ได้ทำ ทั้งหมด มาแล้วครับสิ่งที่ไม่ได้ทำทั้งหมด ดู ไอ เอ้ย แต่จะทำเป็นจระเข้ฟาดหึง แต่ไม่ทำละ ทำยาก เดี๋ยวเรา ตัดภาพไปตอนที่ ลอยกระทงกันเลย ตัดภาพมันที่ตอนลอยกระทงกัน เรามาลอยที่บ่อ
เพื่อ
หนักเก็บไม้ มีกระทงมันก็สว่าง
ดีบอสคอมมาดิเอ้ยฮอน
โอ้ย
ไม่ถ่ายกระทงผมด้วยดิ
เนี่ยกระทงคุณบิ๊กเนี่ยกระทงคุณ
ดันเต ตังตัง
ขอให้ร่ำรวยมี
ไปไหนก็ไปอ่ะ
ขอให้ร่ำรวยมีชัย
หอยลอยได้ก็พอ ดันเตกูจอก
ใส่เงินด้วยนะ
โน่ดันเตกู
ขอให้ร่ำรวย
เฮ้ยน้ำหนักเกิน
หายเจ็บหายป่วยด้วยนะคะ
เฮ้ยน้ำหนักกูเกิน
เนี่ยกระทงผมไปแล้ว
น้ำหนักกูเกิน
กระทงไอ้ บิ๊กชาวลิต ไม่ยอมถ่วง
รู้ละ
ดู กระทงผมไปแล้ว พี่ไปเอาอะไรไปเขี่ยกระทงออกไปไกลๆแบบนี้ดิ เร็ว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 
เออก็ต้องปิดเครื่อง เออพี่อยากกินอันเนี้ยบอกกินปะ
อ่ะ มา
มาดูว่ากระทงไทยจะยอดมากกว่า
คลิปนี้ก็การลอยกระทงคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ อันผมมันเล็กนะ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ ก่อนที่พวกเราจะจบคลิป เช้านี้เรามาดูกระทงกัน เมื่อคืนนี้ผมพูดคำว่าจะไปเพียงแค่นี้นี่ของคุณบิ๊ก ของผมอยู่นั่นเดี๋ยวไปเคลียร์กระทงกันนะ เก็บเนาะ เขาเรียกว่าเด็กเก็บกระทง อืม ใช่ใช่ไหม ของผมก็จะเป็นสภาพแบบนี้เลย อือหือหอยเกาะบานเลย หายเมื่อกี้โอ้โห ดูเกาะ เกาะบานเตะคอหอยหลอด เกาะบานเตะคอหอยหลอดหอยเงียบปะ สภาพกระทงตอนนี้
ตัวเองทำอะไรไม่ได้ก็ ลูกโวยวาย ตัวเองไม่
สภาพกระทงตอนนี้นะทุกคน เอเดี๋ยวเราไปเก็บเก็บกระทงคุณบิ๊กกันที่ มันไม่ตื่นเยอะก่อน วันนี้วันพฤหัสบดี เนาะ เราจะอัดสี่ อะไรเทคอะ ของบิ๊กไม่ต้องใช้ไม้หรอก ใกล้ๆเดี๋ยวหอยไป ให้ดูด้วย ไออยู่เพื่อรักเธอ คุณบิ๊ก นี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ ครับ สวัสดีครับ